วิชาดนตรีสากล ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่อง บันไดเสียง สเกล การออกเสียงของตัวโน้ต โด เร มี ฟา โซล ลา ที โด บันไดเสียง บันไดเสียงหรือเรียกว่าสเกล คือเสียงสูงสูงต่ำต่ำที่มีอยู่ในธรรมชาติ มาจัดระบบให้เกิดเป็นระบบเสียง เสียงสูง เสียงต่ำ สเกลจะเป็นโน้ตที่เรียงกันตามลำดับ จากเสียงต่ำไปเสียงสูง ดังภาพ หรือจากเสียงสูงไปต่ำ ดังภาพนะครับ บันไดเสียงจัดขึ้นตามธรรมชาติของหู และจากเสียงร้องของมนุษย์ ในบันไดเสียงจะพบว่า ตัวมีกับตัวฟา และตัวทีกับตัวโด จะอยู่ใกล้ๆกัน บันไดเสียงนี้เรียกว่า บันไดเสียงเมเจอร์ บันไดเสียงเมเจอร์ หรือ major scale Major scale มีโน้ตเจ็ดตัวเรียงกันตามลำดับตัวอักษร สมาชิกทั้งเจ็ดจะมีชื่อไม่ซ้ำตัวอักษรกัน เช่น C D E F G A B แต่มักจะซ้ำโน้ตตัวที่หนึ่งตอนท้ายให้ครบหนึ่งออกเตฟ เราเลยเห็น Major Scale ประกอบด้วยโน้ตแปดตัว คือ C D E F G A B C โน้ตตัวแรกของสเกลคือชื่อของสเกลนั้น เช่น C major scale ก็คือ C D E F G A B C มาฝึกออกเสียงบันไดเสียง C major scale กันนะครับ โด เร มี ฟา โซ ลา ที โด โด ที ลา โซล ฟา มี เร โด คราวนี้ให้นักเรียนออกเสียงเองนะครับ โดยครูจะไม่ออกเสียงให้ ให้นักเรียนออกเสียงพร้อมกีตาร์เลยนะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวลองออกเสียงให้เร็วขึ้นกว่านี้นะ ครับ เก่งมากทุกคนครับ นักเรียนต้องฝึกออกเสียงแบบนี้บ่อยๆนะครับ นักเรียนได้เรียนรู้บันไดเสียง C major scale ไปแล้ว ซึ่งมี แปด เสียง คุณครูจะขอแนะนำอีกหนึ่งบันไดเสียงให้นักเรียนรู้จัก คือบันไดเสียง ห้า เสียง บันไดเสียง ห้า เสียง เรียกว่า Pentatonic Scale ซึ่งเป็นบันไดเสียงที่มีตัวโน้ตอยู่ ห้า ตัว คือเสียงโด เร มี ซอล ลา ซึ่งเป็นบันไดเสียงที่นิยมใช้กันมากที่สุด ได้แก่เพลงพื้นเมือง หรือเพลงไทย ให้นักเรียนบอกชื่อภาษาอังกฤษต่อไปนี้ ว่าตรงกับโน้ตเสียงภาษาไทยตัวใด โดยให้นักเรียนฟังเสียงสัญญาณ ถ้าได้ยินเสียงสัญญาณถือว่าหมดเวลาในการทำ
Premium
นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องบันไดเสียง บันไดเสียง C major scale ซึ่งจะประกอบไปด้วยโน้ต แปด ตัวด้วยกัน และบันไดเสียง ห้า เสียง บันไดเสียง ห้า เสียงเรียกว่าบันไดเสียง Pentatonic Scale ซึ่งจะมีโน้ตประกอบด้วยกัน ห้า ตัว ซึ่งมีเสียงโด เร มี ซอล ลา ครับ เรื่องบันไดเสียงก็จบเพียงเท่านี้ ขอให้นักเรียนได้ทบทวนกันนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ